สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ คู่แรกครับอาร์เมเนียเสมอกับทางด้านเวนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองครับลัตเวียแพ้ให้กับโครเอเชีย ศูนย์ประตูต่อสองครับ คู่ที่สามเบลารุสชนะอันดอร่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สี่ฝรั่งเศสชนะยิบรอลตาสิบสี่ประตูต่อศูนย์ คู่ที่ห้าเนเธอร์แลนด์ชนะไอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่หกสวิตเซอร์แลนด์เสมอกับทางด้านโคโซโวหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และคู่สุดท้ายอิสราเอลแพ้ให้กับโรมาเนียหนึ่งประตูต่อสองครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกของวันนี้ครับลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ คู่แรกครับเซอร์เบียพบกับบัลแกเรีย คู่ที่สองฮังการีพบกับมอนเตเนโกร คู่ที่สามเบลเยียมพบกับอาเซอร์ไบจาน คู่ที่สี่สวีเดนพบกับเอสโตเนีย คู่ที่ห้าโปรตุเกสพบกับไอร์แลนด์ คู่ที่หกสเปนพบกับจอร์เจีย คู่ที่เจ็ดสกอตแลนด์พบกับนอร์เวย์ คู่ที่แปดบอสเนียพบกับสโลวาเกีย คู่สุดท้ายคู่ที่เก้าลิกเตเนตไตพบกับลักเซมเบิร์กครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ